จากการประสบการณ์ตรงกับสิ่งที่เรามองเห็นนั้นเนี่ย นะครับเรานะครับต้องช่วยกัน ผมนะครับจะส่งเสริมให้โรงเรียนนะครับเทศบาลนั้นเปิดโอกาสอย่างที่เหมือนที่สักครู่นะครับ บอกว่าโรงเรียนเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับที่ได้เปิดให้เด็กพิการเด็กพิเศษนี้ได้เข้าเรียน จะต้องเอาความรู้เหล่านี้ไปสู่ชาวบ้านได้ว่า นะครับการป้องกันไม่ให้เด็กนั้นเกิดความพิการนะครับในทันทีนั้นทำอย่างไร เพราะฉะนั้นอสม.แพทย์นะครับที่เราทำโครงการหมอเพื่อประชามาหาชาวบ้านนั้นเนี่ยจะต้องทำเรื่องอย่างนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้เข้าใจถึงพิษภัยต่างๆนะครับก็ขอฝากนะครับลูกของผมนั้นเป็นนะครับเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนแล้วเรานะครับมาช่วยกันครับให้เด็กเหล่านี้ได้มีโอกาสทางการนะครับทางสังคมได้เหมือนกันขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ คุณสันติศักดิ์หล่อดาราประเสริฐกลุ่มเพื่อประชานะครับ ครับขอบคุณกองเชียร์ด้วยท่านต่อไปครับผอ.ทองวิริยะจารุกลุ่มมหานครโคราชหมายเลข2ประเด็นเดียวกันครับเด็กพิการและเด็กพิเศษครับเชิญครับ
ครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เป็นที่สงสารแล้วก็เป็นที่ ไม่สบายใจเลยเพราะว่า ผมเคยอยู่โรงเรียนมาเนี่ยเคยเห็นเด็กพิการเด็กมีปัญหานะครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยได้บอกอยู่แล้วว่าเด็ก จะเรียน ต้องได้เรียน ต้องให้เขาเรียนนะครับ ท่านเด็กพิการเนี่ย โดยเฉพาะในชุมชนเมืองเนี่ยจะมีมาก อย่างไรเป็นออทิสติก เป็นเด็ก นะครับถ้าเป็นชุมชนชนบทเนี่ยจะไม่ค่อยมีจะเป็นลักษณะทุพโภชนามากกว่านั่นก็คือแขนขาหมายถึงเรื่องอาหารการกินของเขา แต่ในชุมชนเมืองเนี่ยเท่าที่ผมอยู่มา10 กว่าปีเนี่ยนะครับ นักเรียน 5,000 กว่าคนของโรงเรียน อนุบาลเนี่ยจะมีประมาณ100 กว่าคนที่เราดูแลอยู่ เช่นเดียวกันกลุ่มมหานครน่ะคิดดูว่า 5,000 กว่าคนเนี่ยสัดส่วนขนาดนี้เนี่ยโรงเรียนทุกโรงเรียนที่อยู่ในการดูแลของเทศบาล จะต้องจัดห้องเรียนพิเศษให้กับเด็ก จะต้องมีแผนประสบการณ์ให้กับเด็ก จะต้องมีคุณครูที่สอนเกี่ยวกับเด็กพิเศษเฉพาะ สื่อและอุปกรณ์ที่ให้กับเด็กนั้นเนี่ยต้องเตรียมให้พร้อมเด็กตาบอดเด็กหูหนวกเด็กออทิสติกเด็กมีปัญหาทางจิตใจอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาถึงวัยเรียนเนี่ยเราต้องให้เขาเรียน เรียนแล้วมีแผนในการที่จะแก้ ต้องให้ความเมตตาการช่วยเหลือและดูแลก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะพัฒนานักเรียนกลุ่มเหล่านี้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ออทิสติกเนี่ยนะครับถ้าแก้ถูกเวลาแก้ถูกทันเนี่ยนะครับ ด็อกเตอร์ในประเทศไทยนั้นมีมาก นั่นก็คือเราช่วยเขาถูกเวลาถูกทาง เทศบาลนั้นเนี่ยมีส่วนที่จะนำงบประมาณต่างๆและมอบนโยบายให้กับโรงเรียนได้ดูแลพี่น้องโดยเฉพาะลูกหลานเด็กนักเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลเนี่ย ได้เล่าเรียนโดยเฉพาะเด็กพิเศษนะครับวันนี้ตรงนี้นี่เป็นนโยบายจุดหนึ่งที่กลุ่มมหานครนั้นคงจะต้องมอบให้กับทางโรงเรียน ได้ดำเนินการจัดรับแล้วก็หาสื่อและอุปกรณ์จัดครูให้พร้อมแล้วสิ่งสำคัญการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในช่วงของการเรียน เราจะต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินดูแลเรื่องของอุปกรณ์ถ้าขาลีบขาตีบขาปัญหาต่างๆสื่ออุปกรณ์ตรงนี้จะมีส่วนในช่วยเขาเกิดความคล่องตัวขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้ ฝากถึงพี่น้องอยู่ในเขตเทศบาลถ้าให้โอกาสกลุ่มมหานครแล้วเนี่ยนะครับ เด็กเหล่านี้จะได้รับการดูแลตามกฎหมายทุกอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของพรบของการศึกษาที่จะต้องให้เด็กได้เรียนกันทุกคนทั่วหน้าโดยเฉพาะเด็กพิเศษและในกลุ่มของเด็กของผู้ใหญ่ที่มีปัญหาผมมีปัญหา
ครับขอบคุณครับหมดเวลาครับ ครับนี่คือผอ.ทองวิราจารุกลุ่มมหานครโคราชผู้สมัครหมายเลข2อันดับต่อไปครับคุณสรวุฒิเชิดชัยกลุ่มประสานมิตรพัฒนาหมายเลข3ครับเรื่องของเด็กพิการและเด็กพิเศษ3นาทีครับเชิญครับ
ครับก็ต้องเรียนเลยนะครับว่าเด็กพิเศษนะครับวันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเทศบาล4ร่วมมือกับทางจิตเวชเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจริงๆนะครับเมื่อกี้นี้มันเร็วนะฮะจริงๆโรงเรียนเทศบาล2ก็มีเหมือนกันนะทำไปแล้วเหมือนกันเช่นกันนะครับว่าสำหรับเด็กพิเศษนะครับที่จะมามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะเรียนหนังสือของเรานะครับต้องเรียนเลยว่าเราสนใจตั้งแต่เริ่มต้นแล้ววันนี้นะครับเวลาเด็กมีปัญหาไปหาที่จิตเวชนะครับเขาก็บอกมาได้เลยนะว่าอ้าวคุณมาเลยนะโรงเรียนเทศบาล2เทศบาล4นะมีครูอาจารย์ที่ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับและส่วนต่อมานะครับวันนี้นะครับขออนุญาตขยายความนิดนึงนะครับว่าการป้องกันนะครับวันนี้ศูนย์แพทย์เทศบาลเดิมมี4แห่งวันนี้เป็น5แห่งแล้วนะครับถ้ามีโอกาสเข้าไปทำงานต่อนะครับเราก็จะเพิ่มอีกแห่งหนึ่งเป็นแห่งที่6แล้วจุดเก่านะครับเช่น01นะครับเดิมอยู่ด้านหลังนะครับวันนี้เราปรับนะครับมาอยู่ด้านหน้าเทศบาลเรียบร้อยเพื่อให้การบริการพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขแล้วก็ให้ความรู้ข้อมูลต่างๆก็มีการปรับเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะดังนั้นนะครับแล้วก็02 03 04ทุกศูนย์ถึง05วันนี้นะครับมีหมอประจำแล้วก็สามารถติดแอร์หรือเป็นศูนย์ที่เรียกว่าสะอาดโออานะครับน่าเข้าหาในพร้อมควรนะครับเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเรียบร้อยนะผมขออนุญาตนะครับว่าสำหรับเรื่องความพิการนะครับที่มีอยู่นะฮะท่านสามารถนะครับเชื่อมโยงกับเทศบาลได้ถึง5ศูนย์แล้วก็ศูนย์ที่6นะครับที่จะคิดตั้งต่อไปก็คืออยู่บริเวณแถวเบญจรงค์นะครับซึ่งจะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งทำให้พี่น้องสามารถเดินทางเชื่อมถึงแล้วก็สามารถที่จะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้เทศบาลมีแล้วนะครับสำหรับเด็กพิเศษโรงเรียนเทศบาล2และก็โรงเรียนเทศบาล4นะครับเพราะมีเพื่อนๆผมหลายคนมาปรึกษาแล้วผมก็ชี้ว่าอ้าวตอนนี้ท่านสามารถส่งลูกหลานไปที่โรงเรียนเหล่านี้ได้เรียบร้อยครับนะฮะส่วนต่อมานะครับเรื่องของความพิการนะครับเทศบาลก็มีโครงการร่วมนะครับในการที่มอบเรื่องของวีลแชร์เรื่องอำนวยความสะดวกกับคนพิการอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วทุกๆช่วงนะครับที่เรามีการหมุนเวียนกันกลับมานะครับสำหรับคนที่ ต้องการรถนะครับต้องการการอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะครับอันนี้เทศบาลดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ
ครับขอบคุณครับคุณสุรวิทย์เลิศชัยสามมิตรพัฒนา ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงผมเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับประเด็นคำถามที่ท่านโทรศัพท์เข้ามา